สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GUIDE by KAII EP 8 นะครับ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับแผ่น Old School หรือ Cruiser Board นะครับ เรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะครับ Old School หรือ Cruiser Board นะครับ สามารถเป็นยานพาหนะที่จะพาเพื่อนๆเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ หรือสามารถใช้ไถตามท้องถนนในเมืองบ้านเราได้เลยนะครับ เพราะด้วยขนาดแผ่นใหญ่ที่มีถึง 9 หรือ 10 นิ้ว จึงสามารถยืนหรือทรงตัวได้ถนัดกว่าแผ่นปกติทั่วไป และถ้าเพื่อนๆไม่อยากหงุดหงิดหรือเสียเวลากับเม็ดเกิร์ดผมขอแนะนำให้เพื่อนเลือกใช้ล้อในขนาด 60 มิลขึ้นไป พร้อมกับใช้ค่าความแข็งอยู่ที่ 78A จะทำให้เพื่อนๆสามารถถ่ายได้อย่างราบรื่น และสนุกตลอดเวลาที่อยู่บนสเก็ตบอร์ดเลยแหละครับ และแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนอยากจบในชุดเดียวแผ่นเดียวนะครับ ผมขอแนะนำให้เพื่อนเลือกซื้อ Cruiser Board ได้เลย เพราะสเปคของ Cruiser Board นั้น มันจะมาพร้อมแผ่นที่มีขนาดใหญ่ประมาณ 9 หรือ 10 นิ้ว อยู่ที่ว่ายี่ห้อไหน และล้อเขาจะแถมมาเป็นตัว 78A ในขนาด 60 มิลขึ้นไป พร้อมกับ truck ที่มีขนาดกว้างถึง 159 หรือ 169 นั่นเองนะครับ ชุดเดียวสามารถถ่ายในเมืองได้เลย และอีกสไตล์การเล่นสเก็ตบอร์ด ก็คือการเล่นใน bowl หรือ transition นั่นเองนะครับ เพื่อนๆทราบหรือไม่นะครับว่าในยุคแรกเริ่มนั้นเหล่านักสเก็ตมักจะใช้แผ่น old school หรือแผ่นขนาดใหญ่ในการเล่นสเก็ตใน bowl เพราะด้วยขนาดแผ่นที่ใหญ่จึงรองรับทั้งการ grind และการแอร์ได้เป็นอย่างดี จึงเป็นที่นิยมในหมู่นักสเก็ตสาย bowl นั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆเลือกใช้ truck ที่มีขนาด 159 หรือ 169 พร้อมด้วยล้อขนาด 55 หรือ 60 มิล โดยความแข็งประมาณ 97A เชื่อว่า setup นี้จะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนครับ สำหรับสาย street ห้ามพลาดนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองว่าการนำแผ่นโอสคูลหรือแผ่นขนาด 9 นิ้ว มาเล่นสเก็ตสาย street นั้นอาจจะเป็นปัญหากับเพื่อนๆในการเล่น flip หรือการขึ้นอุปกรณ์ แต่เพื่อนๆทราบหรือไม่ว่าในปัจจุบันนักสเก็ตทั้งไทยและต่างประเทศได้มีการนำแผ่นโอสคูลหรือแผ่นขนาด 9 นิ้ว มาเล่นสเก็ตสาย street กันอย่างแพร่หลายนะครับ และในส่วนของ setup นะครับ ก็ขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ truck ในขนาด 149 หรือ 159 ได้ตามชอบเลยนะครับ เพียงแต่ล้อเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นล้อสเก็ตสาย street ทั่วไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นขนาด 52 53 มิลนะครับ หรือ 54 มิล ในความแข็งประมาณ 99A ถึง 100A ได้เลยนะครับ เพราะล้อสเก็ตแบบนี้ก็ทำให้เพื่อนๆสามารถ ollie หรือพ็อปขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ และอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เด็กสเก็ตอย่างเราจะต้องมีแผ่น old school เก็บไว้นะครับก็คือการสะสมหรือ collector นั่นเองนะครับผมเองเนี่ยก็เป็นแฟน old school เหมือนกันนะครับวันนี้เราจะพามาดูว่าผมเองนั้นมีแผ่นอะไรสะสมไว้บ้างนะครับแผ่นแรกนั่นเลยนะครับก็จะเป็นของยี่ห้อ Santa Cruz นะครับในรุ่น Special Edition นะครับแผ่นนี้เนี่ยเขาได้ inspiration มาจากหนังเรื่อง Back to the Future นะครับผมเองชอบหนังเรื่องนี้มากพอเห็นลายนี้ปุ๊บก็เลยต้องซื้อเก็บไว้เลยนะครับอันนี้ผมก็ไปหามาจากทาง eBay นะครับส่วนต่อมาก็เป็นของยี่ห้อ Powell นะครับเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นลายพวกนี้กันมาบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Steve Cap นะครับหรือจะเป็นตัว School Sword นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยมันจะมีสีที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าหายากนิดนึงคือไม่ค่อยได้เห็นตามตลาดทั่วไปนะครับแต่ว่าก็พอหาได้อยู่ตามทาง eBay หรือในเว็บไซต์เมืองนอกต่างๆนะครับก็ต่อมานะครับก็จะเป็นแผ่นของยี่ห้อ Primitive นะครับเป็นของ Pro นะครับ Tiago Ramos นะครับแผ่นนี้เนี่ยผมชอบเพราะว่ากราฟิกมันแบบมันดูแบบมีกะโหลกมีงูมีแบบนี้มันดูเจ๋งมากผมก็เลยรู้สึกว่าลายนี้ต้องมีเก็บไว้นอกจากนี้เนี่ยผมก็ยังมีของเล็กๆน้อยๆเป็นพวก figure เป็นหนังสือเป็นซีดีเป็นหนังวิดีโอแบบนี้ครับก็ยังมีเก็บไว้เหมือนกันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น อย่างวิดีโอของโบนนะครับ Brigade นะครับที่จะเป็นการรวมโปรที่เป็นของยี่ห้อ Powell นั่นเองนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแม็กกิลโทนี่ฮอครอดนี่มูเลนอะไรแบบนี้นะครับก็มีหลายคนนะครับและไม่ได้เป็นแต่เพียงแผ่น old school นะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับแผ่นสเก็ตบอร์ดก็น่าเก็บสะสมเหมือนกันนะครับยิ่งเป็นรุ่นใหม่ๆสมัยนี้ยิ่งน่าเก็บสะสมเลยนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยก็เป็นถึงตัว limited edition นะครับหรือบางตัวเนี่ยก็หาซื้อในไทยไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเนี่ยมีตัวไหนเก็บสะสมกันอยู่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับดูกันครับ มาครับมาดูกันว่าแผ่นสเก็ตบอร์ดที่ผมมีสะสมไว้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมเองเนี่ยโตมากับการ์ตูน Dragon Ball Z นะครับพอเราเห็นว่าแบรนด์ Primitive เนี่ยได้ทำคอลเลคชันร่วมกันกับการ์ตูน Dragon Ball Z นะครับผมเองก็ไม่พลาดที่จะเก็บมันไว้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็น ซีรีส์แรกนะครับของ Primitive นะครับที่ทำร่วมกับการ์ตูน Dragon Ball Z นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย มีมาหลายปีละ 4-5 ปีต้องมีแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าจะซื้อเนี่ยต้องไปดูตาม Amazon เองหรือ eBay เองนะครับซึ่งราคาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ 2-3 พันแน่นอนนะครับมันเป็นหมื่นแน่นอนนะครับหรือเท่าไหร่ไม่รู้ละเพื่อนๆลองไปหาดูกันเองนะครับแน่นอนครับว่าแผ่นสเก็ตบอร์ดหรือแผ่นโอซาคูนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเก็บสะสมมันได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะ ชอบในศิลปะนะครับเพราะว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันก็คู่กับศิลปะอยู่แล้วนะครับผมเองก็เป็นคน ชอบเสพพวกศิลปะชอบเสพงาน art งานลายเส้นของคนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้ครับพอเราได้เห็นว่ามันมาลงลวดลายอยู่กับแผ่นกระดานไม้ไม่ว่าจะเป็นแผ่นโอสคูก็ดีนะครับหรือแผ่นสเก็ตบอร์ดก็ดีนะครับถ้าอยากจะมีเก็บสะสมไว้นะครับก็เชื่อว่ามันสามารถตกแต่งบ้านได้นะครับแล้วก็มันสามารถที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีคุณค่าทางจิตใจในการที่จะสะสมแผ่นสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับเพราะว่าเราเองก็โตมากับสเก็ตบอร์ดเราเองก็เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วทำไมเราถึงจะไม่แผ่นสเก็ตบอร์ดเก็บไว้ล่ะครับแน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะโชว์อยากจะเอามาแบ่งปันข้อมูลในการเก็บสะสมกันนะครับลองคอมเมนต์มาในคลิปนี้กันนะครับแล้วเราจะได้มาดูกันว่าเพื่อนๆมีอะไรเก็บสะสมกันบ้างนะครับ